สวัสดีค่ะ วันนี้นะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็เลยอยากกินยำขึ้นมานะคะ แต่จะยำอะไรมันถึงจะอร่อยได้ถูกใจทุกคน ก็เลยขอแนะนำนี้ค่ะ เมนูยำหลายใจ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  เรามาเริ่มกันที่การเตรียมน้ำยำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้ำปลามะนาวน้ำตาลปี๊บนะคะละลายให้เข้ากัน แล้วก็เตรียมหอมใหญ่มะเขือเทศนี่มะเขือเทศเราปลูกเองด้วยตะไคร้นะคะ ใส่ก็ซอยลงไป เจออะไรอีก เจอผักชีฝรั่งจับซอยลงไปเลยค่ะ เจออะไรอีก เจอคะน้าก้นตู้เย็นจับซอยไปอีก แล้วก็มีพริกสดนะคะ ผักชีใบใหญ่ จากนั้นเราก็เริ่มรวนหมูกันเลยจ้า พอเริ่มรวนไปได้หน่อยนะคะ เด็กน้อยบอกว่าอยากกินหมูยอใส่หมูยอเข้าไป พี่สะใภ้หันมาเห็นบอกเฮ้ยอยากกินวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นลงไปอีก จะเป็นยำอะไรเนาะทีนี้นะคะ เมื่อสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ใส่พริกเล็กน้อยนะคะสำหรับเด็กน้อย พอตักแบ่งเด็กน้อยไปแล้ว เราก็มาแปลงร่างเป็นพริกฉ่ำๆปัง มาเจอไข่เยี่ยวม้าก้นครัว เอาอีกใส่ลงไปอีก <laughs> ไม่รู้จะเรียกมันว่ายำอะไรดีนะ รู้แต่ว่าจานนี้แซ่บมากมากๆเลยค่ะ เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะ